สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับสาวนิพนันชัยคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เรื่องหยังว่าติ เรื่องของหมอร้องหมอลำคือเก่าพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาไปฟังเรื่องราวของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นจั่งใดแน่ในบทเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ว่ากันว่าหลายๆ คนนี่ล่ะ ตอนนี้ก็พากันจับจ้อง หาลางคนว่าขอบตาดำพี่น้อง เป็นหยังว่าติ พากันดันตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับมื้อนั้นนี่ หลังจากที่ว่าปล่อยเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยออกมาพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ หลายๆ คนให้ความสนใจ พากันดันตั้งแต่มื้อนั้น จนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องนะคะ ในวันที่ 24 ยังบ่ทันได้พากันหยุด บ่ทันได้พากันเซาอยู่ ว่ากันว่าสำหรับบทเพลงนี้นี่นะคะ จะทำได้ไหม ทำหยังว่าตินี่ล่ะ หลายๆ คน FC พ่อฮักสู่ผู้สู่คน พากันตั้งไว้พี่น้อง ตั้งสถิติไว้นะคะ เท่าใดว่าติ 10 วัน 10 ล้านวิวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่ากันว่าสำหรับบทเพลงนี้นี่ มีโอกาสเป็นไปได้สูงถึง 60 เปอร์เซ็นต์ที่ว่าสิได้ 10 วัน 10 ล้านวิว เฮากะมารอเบิ่งว่าสำหรับนี่ล่ะ สำหรับ FC นะ จะทำได้ไหม จะทำลายสถิตินี้ได้ไหมนะพี่น้องเนาะ ที่หลายๆ คนตั้งไว้นะคะ ก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้หลายแฮง เพราะว่าเป็นหยังว่าติ เห็นแล้วพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ดี หรือว่าสิเป็นบ้านฮักอื่นๆ พี่น้อง พากันดัน พากันแชร์ ตอนนี้ก็ว่ากันว่ายังบ่มีทีท่าว่าสิเซากันเลยพี่น้อง บ่มีทีท่าว่าสิเซาปันกันเลย แม้กระทั่งนี่พี่น้อง สำหรับบทเพลงใหม่ของบอสโจ ยมนินทร์ปล่อยออกมา หลายๆ คนก็ว่านี่ล่ะ ถึงแม้ว่านะคะ เพลงใหม่บอสโจสิปล่อยออกมา แต่ว่าก็ยังดันคือเก่าพี่น้อง ดันเพลงอุ๋งอิ๋งคือเก่านะคะ สลับกันฟัง ฟังเพลงบอสโจจบ แล้วก็มาฟังเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ล่ะพี่น้อง ว่ากันว่า FC เพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นตั้งใจฮักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ พากันดันพากันเชียร์อย่างเต็มที่ ว่ากันว่านะพี่น้อง สำหรับบทเพลงใหม่ของบอสโจ ยมนินทร์ คันหาทำได้นะคะ คันหาเฮ็ดได้ 1 วัน 1 ล้านวิวนี่คือว่า Amazing เลยนะพี่น้อง ถือว่า Amazing สำหรับบอสโจ ยมนินทร์พี่น้อง เพิ่นยังได้เว้าอยู่นะคะว่า เพิ่นบ่ได้ตั้งความหวังไว้ว่าสิให้มันได้ยอดวิวส่ำอุ๋งอิ๋งดอก เพิ่นยังว่าจั่งซี้อยู่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้หวังว่าสิให้มันได้ยอดวิวหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่นว่านี่ล่ะ ขอแค่ติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรง แล้วก็สำหรับตอนนี้พี่น้องค่ะ สำหรับบทเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนมองแม่นอ้าย ขนาดเพิ่งถูกปล่อยนะคะ ออกไปบ่ทันได้โดนพี่น้อง เมื่อ 9 โมงที่ผ่านมา ถือว่าบ่ทันได้โดนนะ แต่ว่าตอนนี้เป็นจั่งใด ยอดวิวแตะแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทะยานสู่ 200,000 วิวพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับบอสโจ ยมนินทร์พี่น้อง เพิ่นว่า สิได้พอวิวบ่ ตอนแรกพี่น้องเพิ่นพากัน ลาวก็ว่าลาวสิได้พอวิวบ่ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ ได้ 100,000 แตะ 100,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบทเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ก็ยอมรับนะคะว่ามีคนฮักลาวหลายคนคนซังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ คันหาเพลงเพลงนี้นี่ติดแฮชแท็ก 1 มาแรง บอสโจสิได้อีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ บอสโจก็สิได้มาลัยจากหลากหลายคน บ่ว่าสิเป็นเทิงคนที่ว่าขิวบอสโจแน่ก็ดีพี่น้อง หรือว่าสิเป็นคนที่ว่าฮักบอสโจเองก็ดี บอสโจนี่ล่ะสิได้มาลัยนำจากหลากหลายคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพากันนี่ล่ะ ร่วมสนับสนุนทำมาลัยโอนนะ ให้ทางด้านบอสโจ ยมนินทร์ ว่ากันว่ารวยเละพี่น้อง คันหาได้นี่ล่ะ ติดแฮชแท็ก 1 มาแรงยูทูบประเทศไทย สำหรับบทเพลงนี้พี่น้องนะคะ ได้ไปฟังหลายรอบแล้วนะคะ กับปั่นซอยบอสโจคือกันนะคะ ได้ไปฟังหลายรอบแล้ว เบิ่งยามใดก็น้ำตาคลอนำ เป็นหยังว่าติ ได้เห็นบทบาทการแสดงของแต่ละคนแล้วก็ว่า ป๊าด เพิ่นคือเล่นได้คักได้แน่แท้ โดยเฉพาะทางด้านคุณเพชรสหรัฐพี่น้อง ว่ากันว่าเพิ่นตีบทแตกแฮงสำหรับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เฮาก็สิรู้ว่าบ่ว่าสิเป็นผลงานใดของเพิ่นที่ถูกปล่อยออกมาของทางด้านคุณเพชรสหรัฐ เพลงหยังล่ะ แสงใส่ซองบ่พี่น้อง โอ้ย แต่ละเพลงที่ถูกปล่อยออกมาบ่ธรรมดา แล้วก็ม่วนสู่เพลง แล้วก็บ่หนำซ้ำ ปกติเฮาก็สิเห็นว่าคุณเพชรสหรัฐนี่เพิ่นก็สิร่วมแสดงนะ ในทุกๆผลงานเพลงของเพิ่นค่ะ แล้วก็ร่วมในบทเพลงนี้นำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่ากันว่าเพิ่นเล่นตีบทแตกแฮง เป็นคนเมาก็เป็นคนเมาแบบสุดๆคักพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็นี่ล่ะสำหรับทางด้านคุณอ๋อมแอ๋ม ก็ว่ากันว่าไห้นะคะ ไห้ได้ ให้หลายๆคนจั่งใดล่ะพี่น้อง น้ำตาไหลไปนำ หลายๆคนได้เห็นคุณอ๋อมแอ๋มไห้นี่ก็พากันไห้ไปนำ เพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเหมือนเป็นมืออาชีพ นักแสดงมืออาชีพเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะก็ถือว่าเป็นอิหยังที่อยู่ในเพลงเพลงเดียวเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนได้ฟังแล้วก็ว่าบทเพลงนี้สมบูรณ์แบบมากๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านศิลปินที่ร้องเองก็ดีนะคะ หรือว่าสิเป็นทางด้านคนที่ว่าแสดง MV เองก็ดีพี่น้องเนาะนะคะ ในเพลงเพลงนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมไปดันไปแชร์ใส่กัน ตอนนี้ว่ากันว่าก็บ่แน่ใจว่าได้ 200,000 วิวแล้วไป แต่ว่าก็คิดว่าใกล้แล้ว คันหาบ่ทันได้นี่ถือว่าใกล้แล้วสำหรับบทเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย แล้วก็บ่หนำซ้ำพี่น้องนะ สำหรับทางด้านบอสโจ ยมนินทร์ เพิ่นยังมีกิจกรรมดีๆ มาให้แฟนคลับ FC ได้ร่วมเล่นนำกัน กิจกรรมดีๆหยังว่าติ นี่ล่ะ ในบทเพลงนี้พี่น้องนะ ในบทเพลงนี้นี่นะคะ ในแพลตฟอร์มติ๊กต็อกเพิ่นได้มีการเฮ็ดเป็นแผ่นเสียงลงแล้วสามารถให้ทุกคนนี่ไปร่วมสนุก ไปร่วมเล่นเพลงเพลงนี้ได้ คันห่านะคะ คันห่ายอดไลค์ได้หลายกว่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะ คันห่ายอดไลค์นี่ได้หลายกว่าหมู่ รับไปเลยพี่น้อง 10,000 บาท แล้วก็คันห่าแสดงบทเมาได้โดนใจทางด้านคุณเพชรสหรัฐนะคะ รับไปเลย 5,000 บาท คันห่าแสดงบทเมาได้โดนใจบอสโจ รับไปเลยอีก 5,000 บาทพี่น้องนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ แล้วก็บ่แม่นว่าเป็นเรื่องที่เสียหายเด้พี่น้อง เฮาไปร่วมเล่นร่วมสนุกนำกัน คันห่าได้นี่ก็ถือว่าได้เงินไป เมายังไงให้ได้เงินพี่น้องนะคะ แล้วก็นี่ล่ะสำหรับไปเล่น คันห่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นการ นี่บ่ได้ว่าเฮาบ่ได้ลงทุนหยังหลายพี่น้องเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นในแผ่นเสียงนี้ได้นะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่านี่เล่นไปหลายคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านบอสโจ ยมนินทร์ ก็ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะนะ นั่นล่ะพี่น้องนะ สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้ว่ากันมาแล้วก็พากันไปดันไปเชียร์ในบทเพลงของน้องอยู่นะคะ เอิ้นฮักนางเอกน้อย หลายๆ คนนะคะก็ยังให้ความสนใจนะคะ แต่ว่าก็ยังปั่นให้ทางด้านบอสโจ ยมนินทร์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่ามื้อนี้ล่ะ 1 วันล่ะพี่น้อง อย่างต่ำ 300,000 วิวมาอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าก็คิดว่ามีโอกาสลุ้นมากๆ ลุ้นหยังว่าติ ลุ้นติดแฮชแท็ก 1 มาแรงยูทูบประเทศไทย ว่ากันว่ามีโอกาสได้สูง สูงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็อย่างนี้ล่ะ คันห่าอุ๋งอิ๋งเซาติดแฮชแท็ก 1 มาแรง ว่ากันว่าสำหรับเพลงเพลงหนึ่งนี่ก็อาจจะติดแฮชแท็ก 1 มาแรง บ่มีหยังที่เที่ยงแท้พี่น้องแน่นอนนะคะ ก็ไปดันไปแชร์ช่วยกันนะคะ ให้มันติดแฮชแท็ก 1 มาแรง จัก 5 วิบอสโจก็เอาพะนะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอมาสวัสดีค่ะ